30 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมานะคะ ทางกองทัพเรือไทยเนี่ยตอนนี้นะคะกำลังเร่งเจรจากับเมียนมาเพื่อที่จะปล่อยลูกเรือประมงไทย เพราะว่าใน 30 ที่ผ่านมานั้นนะคะ เรือรบเมียนมาได้ยิงเข้าไปค่ะ ที่เรือประมงไทยก็คือมหาลาภธนวัฒน์4นะคะ และมีการจับกุมเรือสเจริญชัย 8 พร้อมกับลูกเรืออีก 31 คนค่ะ ขณะที่มีการทำการประมงในเขตน่านน้ำระนอง โดยเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจนะคะ เพราะว่ามีผู้บาดเจ็บถึง 2 คน และมีผู้เสียชีวิต 1 คนจากเหตุการณ์นี้ค่ะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เกาะพะยามจังหวัดระนองนะคะ ทางกองทัพเรือไทยนะคะ ก็ได้มีการเร่งดำเนินการช่วยเหลือนะคะ โดยมีการส่งเรือต่อ 274 ค่ะ ช่วยเหลือเรือประมงที่ได้รับความเสียหายค่ะ แล้วก็มีการส่งผู้บาดเจ็บไปรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดระนองนะคะ รวมถึงประสานงานค่ะกับฝ่ายเมียนมานะคะ เพื่อที่จะเจรจาแล้วก็ขอให้ปล่อยตัวลูกเรือสัญชาติไทยทั้งหมด 4 คนด้วยกันพร้อมเรือประมงกลับประเทศไทยนะคะ โดยกองทัพเรือภาคที่ 3 ค่ะ ก็ยังมีการจัดกำลังลาดตระเวนนะคะ เพื่อที่จะรักษาความมั่นคงความปลอดภัยในน่านน้ำไทยด้วยค่ะ แล้วก็ขอให้เรือประมงไทยหลีกเลี่ยงการทำประมงในพื้นที่เสี่ยงเพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันนี้ในอนาคตค่ะ